ทนายตั้ม ทนายตั้ม เรื่องที่เกิดขึ้นกับทนายตั้มเนี่ยนะครับ ทำให้เห็นอย่างหนึ่ง ว่าพวกทนาย adventure พวกทนาย ออกโหนกระแส พวกทนายออกสื่อ พวกทนายที่บอกตัวเองเป็นคนดี สุดท้ายแล้วยังไง พอทนายตั้มมีปัญหาปุ๊บ คนที่เคยเป็นคู่หูกับเขา ออกรายการกับเขา ไปเป็น adventure กับเขา ทิ้งเขาหมด มีทนายบางคนที่เคยไปกอดคอกันในรายการเลยบอกว่าดีกันแล้ว ตอนนี้เป็นไงครับ ซ้ำเติมกระทืบ ผมไม่ได้ว่าทนายตั้มถูกหรือผิดนะ ผมเพียงบอกว่าเห็นนิสัย ของพวกทนายนักแสดงพวกนี้มั้ย งั้นผมฝากนะครับรายการอย่างโหนกระแสรายการอย่างที่ช่อง7มีช่อง5มีช่องเนี้ย ยังจะให้เวทีหรือพื้นที่ แก่พวกทนายหิวแสงทนายแสดงทนายเนรคุณให้กับเพื่อนเขาไหม เพราะตอนที่ทำเขาสูงเนี่ยพวกนี้เป็นเพื่อนหมด นั่งข้างเขาหัวเราะกับเขาจับมือกับเขา รักเขา ชมเขา แต่พอเขามีปัญหาขึ้นมา เพ่นหมด นะ เพ่นหมด แต่ไม่ได้เพ่นอย่างเดียวนะ ยังมี จิตใจ ที่จะมาด่าเขาว่าเขา ตัวเองดีนักเหรอ ผมเป็นคนหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเพื่อนผมล้มผมไม่เหยียบซ้ำ ถ้าเพื่อนผมล้มผมอาจจะไม่ได้ออกไปแสดงให้สังคมรู้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ผมไม่มีทางเลยครับ ที่จะทิ้งเพื่อนผม แล้วเพื่อนคุณทอมเป็นคนเลวเหรอ นั่นคนละเรื่องครับอันนี้เราให้ระบบ ยุติธรรมตัดสิน ถ้าเพื่อนผมไม่ดีจริงผมก็อาจจะไม่ต้องยุ่งกับเขา แต่ผมไม่ต้องเอาเขามาแฉในสังคม ผมไม่ต้องใช้เขาเพื่อให้แสงของผมมันสว่างขึ้น ถ้าไม่เห็นว่าอะไรครับใครจะไปจ้างไอ้ทนายพวกนี้นะ ทนายหิวแสงทนายอยากเป็นดาราเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วพอคดีคุณไม่ดี กระแสไม่ไปทางคุณมันก็ทิ้งคดีคุณหมดเลย มันทิ้งตั้มตอนนี้ เป็นบทเรียนนะครับให้กับรายการทุกรายการที่ให้พื้นที่ ทนายหิวแสง ทนายนักแสดง ทนายเนรคุณ ถ้าเขาเนรคุณกับตั้มได้นะเขาก็เนรคุณกับ คนที่มาจ้างเขาดูแลคดี หยุดสักทีครับ เอาบทเรียนของทนายตั้มเนี่ยเป็นบทเรียนให้กับสังคม เป็นบทเรียนให้กับสื่อ อย่าผลักดันสิ่งที่เลวร้าย อย่าให้พื้นที่กับคนที่เห็นแก่ตัวแล้วนึกถึงตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูคดีนายตั้มกัน ทนายตั้มกัน แต่วันนี้ผมเนี่ยตัดสินได้เลย ว่าไอ้ทนายหิวแสงทนายนักแสดงทั้งหลายที่โอ้โหจับมือกอดคอตั้มดีเป็นไงครับวันนี้ ทิ้งตั้มยิ่งกว่าขยะ แล้วถ้าเป็นคุณขึ้นมาล่ะ เขาไม่ทิ้งคุณมั่งเหรอ